อ่ะโอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็ มีถอดรีเลย์มานะครับตัว power ตัวใหญ่เนี่ย ดูจากแรงไฟแล้วตอนนี้จะเป็นคอย12 โวลต์นะครับ16 แอมป์นะครับ ใช่ไหม อ่ะ ก็เตรียมหม้อแปลงข้างนอกหรือ switching ข้างนอกครับ12 โวลต์มา จะต่อ test ขาเนี่ยนะครับขาที่เป็นคอยนะครับวัดโอห์มดูก่อนก็ได้ มิเตอร์เป็นโอห์มนะครับ ก็วัดดูนะครับได้กี่โอห์ม เดี๋ยว วัดยากใช้ปลั๊กคีบจับแล้วกัน มือเดียวก็ใช้ปลั๊กคีบแล้วง่ายหน่อย อยากรู้ว่ามีโอห์มไหมนะครับ283 โอห์มนะครับ โอเคขามีโอห์ม ส่วน test ก็ใช้ปลั๊กคีบ กาวอันนี้จะเป็น ขั้วลบนะครับ ข้างนอกข้างในเป็นบวก อย่างนี้เลยแล้วกัน ปาบอย่างนี้ แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็เอาด้านใน บวกไปจิ้มที่ขานะครับ นี่ครับจะได้ยินเสียงนะฮะ แล้วก็ตั้งมิเตอร์วัด ตรงขา1ขา2นี่นะ พอเห็นอยู่ ตั้งดูว่า ต่อไหมนะครับ จะวัดยากหน่อย โอ้ย จริงต้องมีปลั๊กคีบหลายเส้นนะ เอานอนลงไปนะ นอนก็นอนนะ เดี๋ยวหาปลั๊กคีบตัว ต้องฟังเสียงด้วยมันต่อไหมนะครับ ต้องเปลี่ยนมิเตอร์ด้วยครับมันเบราว์เซอร์มันไม่มีนะตอนนั้น ไม่ดังแล้ว เดี๋ยว จะไม่รู้ว่าถ้าเข้าต่อก็จะมีเสียงดังปิ๊บๆนะครับ ลองดัง ขยับหน่อยซ้าย เสียงก็คือทำงานนะ ใช่ไหมนะครับหมดยากหน่อย อยากให้เห็น เมื่อกี้วัดดูมันก็ร้องปี๊บอยู่นะครับ ดีตัวนี้ยังไม่ได้เจียตัวนี้โอ้ย ก็จุดนี้นะครับจะลองปี๊บนะครับ นี่นะครับ เอาไฟออกก็ต้องหยุดร้องนะครับ นี่นะ โอเค รีเลย์ก็ตัวนี้ไม่เสียนะครับเดี๋ยวขอเทสอีก2ตัวกัน ตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของคอยขดลวดอยู่นะครับตรงนี้ เราก็รู้ว่าตัวไหนเป็น common เป็น NO สังเกตจากนี้ได้หรือดูสัญลักษณ์ของรีเลย์ก็ได้นะครับ โอเคครับ ทีนี้ถอดรีเลย์ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็12โวลต์เหมือนกัน ตัวนี้ขนาด3แอมป์นะครับ3แอมป์ คอย12โวลต์นะครับชัดมั้ย จะย้อนแสงหน่อยนะครับพอเห็นนะครับโอเค ตัวนี้เขย่าจะมีเสียงหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่เขย่าไม่มีเสียงนะ ตัวนี้จะต่อกับ PTC นะครับPTC 2นี่นะครับ เบอร์ E820 ขอวัดดูโอห์มหน่อย PTC ค่าเท่าไหร่นะ กี่โอห์มเลย โอห์มสูงมั้ย โอห์มสูงต้องตั้งเป็น K เท่าไหร่69โอห์มนะตัวนี้ โอเคเรามาเทสกัน ปัญหาตัวนี้ขาจะชิดนะครับ วัดดูโอห์มกันแล้วกัน แต่เขย่ามีเสียงนะปกติมันจะเขย่าไม่มีเสียงนะรีเลย์ จะมีปัญหาจุดนี้ วัดโอห์มก็746โอห์มนะครับ ตัวนี้ต้องบักกีสายละเพราะมันเล็กนะครับ บักกีสายแป๊บนึงโอเคครับตอนนี้ก็ใช้บักคีบ2อันเอาเสียบอะแดปเตอร์นะครับ วัดดูเลย ถ้าโอห์มต่ำ ก็ดังอยู่นะ ลองเอาออกนะครับ ออกก็ไม่ขึ้นนะครับ แต่เขย่ามีเสียงนะครับโอเค เดี๋ยวก็ใส่กลับไปกัน ถอดดูทุกๆตัวกัน โอเคครับต่อไปถอดรีเลย์ตัวนี้มานะครับMR30 นะครับ ตัวนี้จะมีใช้ common ด้วยนะ ตัวนี้จะไม่มีสัญลักษณ์บอกนะ ตรงลายปริ้นนะครับ ไม่มีบอก แต่รู้ว่าขาคอยฝั่งนี้ก็ต้องมี common กับ NONC นะครับ ตัวนี้ก็เขย่ามีเสียงนี่หว่า ตัวนี้ก็เขย่ามีเสียงเหมือนตัวเล็กเลยตัวใหญ่เขย่าไม่มีเสียงนะไอ้ตัวนี้ วัดโอห์ม แต่ตอนนี้ไอ้ตอนที่นั่นทำงานนะ แต่ว่าไม่แน่ใจ มันทำงานแต่ไม่แน่ใจมันต่อหรือเปล่านะครับ โอเค ปักคีบดีกว่า ทำนะทำแต่ไม่รู้ว่า ขา N N N O ต่อหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ โอห์มนะครับตัวนี้ ขึ้นลงลงวะ 1.9 โอห์มสูงจัง 2 ตีไว้ 1.9 นะครับ ไม่เกิน 2K ตัวนี้โอห์มจะสูงนะครับ ดูขากัน ตัวนี้หรือเปล่า คอมมอน ตั้งมิเตอร์ดูก่อนนะ โอเค ตัวนี้เป็น N common กับ NC โอเค อันนี้ขึ้น เดี๋ยวต้องวัดขานี้ NO ต่อไหมนะครับ จะเป็นขานี้ก็ขานี้นะครับ ต่อไฟแล้วนะครับ 12 โวลต์ที่คอยแล้ว โอเค จะลองนะครับ ต่อนะครับ ใช้ได้ เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ตัวสุดท้าย 1 2 3 หมดแล้ว ก็เหลือตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ตรง RMCW นี่นะครับ ในเช็คแล้วก็ต้องเช็คให้หมดนะครับเลย สงสัยเรื่องเสียงมันดังนี่แหละ ตัวที่4 ตัวนี้เขย่าก็มีเสียงเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ 12 โวลต์ น่าจะ 3 แอมป์เหมือนกันครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่กล่องก็ย้อนแสงหน่อย นี่นะ 12 โวลต์ โอเค จะลองวัดอีกทีนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ต่อไฟ 12 โวลต์แล้วนะครับ ขาคอย ที่ลองวัดก็ต่อนะครับ ปี๊บนะครับโอเค จ่ายหมดนะตำแหน่งนี้ก็จ่าย M M M R C W จ่ายทุกจุด R ก็วัดแล้วไม่ยืดค่าไม่อะไรนะฮะ ไดโอเซเนอร์ก็วัดก็โอห์มปกติ ไม่มีอะไรเลย คาปานี่ไม่น่าเกี่ยว กันกระชาก โอเคยังไงคงต้องเอาบอร์ดไปให้บริษัทเขาดูให้ นะครับ เพราะวัดอะไรก็ดีหมด เรามากรอบดูกันนะฮะ มันอาจจะมีปัญหารีเลย์มันทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างหรือเปล่านะวัดไม่เสีย test ไม่เสียแต่เวลาใช้งานจริง ไม่ on นะครับ เพราะคำสั่งพันมันมาอะไร on หมดแล้ว ถ้าไม่ on มันก็ใช้ไม่ได้ไม่งั้นก็หรือว่า มีปัญหาเรื่อง control อะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับติดตามตอนต่อไปครับ หวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้ครับยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปครับหวังว่าช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับที่รับชมงาน DAIKIN Inverter นะครับ บางอาการเป็นอาการใหม่ก็ต้องหากันต่อไปฮะสายช่างสู้ๆกันต่อไปครับ